ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ การต่อสู้ของทั้งสองคนทำให้ที่จัดงานครื้นเครงเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ได้มีเสียงตะโกนมาว่าสะสุดยอด อะไรเนี่ย เฮ้ยนั่นมันอะไรกันน่ะเฮ้ย คนที่ตะโกนในท่าทีที่มือข้างหนึ่งถือมันฝรั่งที่ซื้อมาจากร้านค้า ส่วนคนที่กรีดร้องอย่างตื่นเต้นด้วยสีหน้าแดงก่ำเพราะดื่มเบียร์ แต่ในที่มีเสียงเชียร์ที่ดูเหมือนว่าเป็นเสียงตะคอกดังขึ้นมาราวกับว่าความสุดยอดของทั้งสองคนสื่อไปถึงเหล่าผู้ชมแล้ว เกโดผู้ที่ให้อารมณ์แบบมืออาชีพผู้เคร่งขรึมและไลออนมาร์คผู้ปล่อยออร่าแบบจิตคุกคามดึงดูดความสนใจผู้พบเห็น ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในชั่วพริบตาจากการประลองครั้งนี้แล้ว แม้จะมีการลุกลับที่รุนแรงซ้ำไปซ้ำมาทว่าการดวลกลับไม่พลิกผัน เดี๋ยวลุกเดี๋ยวถอยการแข่งขันดำเนินไปในขณะที่ทั้งสองคน ผู้มีฝีมือพอฟัดพอเหวี่ยงกัน จนถึงเวลาผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วก็เหมือนเดิม แล้วโซกะก็กำลังรายงานการต่อสู้ระหว่างทั้งสองคน ด้วยเสียงอันตื่นเต้นด้วยเช่นกัน เดียโบซึ่งเป็นผู้ตัดสินก็เฝ้ามองการต่อสู้ระหว่างทั้งสองคน ด้วยสายตาที่จริงจัง จากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกสิบนาที แล้วในตอนนั้นไลออนมาร์กเลยพูดว่าทำได้ดีมากที่ต่อสู้กับข้า แล้วสามารถต้านทานมาได้จนถึงตอนนี้ข้าขอชื่นชม พอได้ยินเช่นนั้นเกโดเลยพูดว่า ฮือฮือและรู้สึกเป็นเกียรติครับ ไม่นึกเลยว่าข้าจะได้รับถ้อยคำเช่นนั้นจากท่านผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อเกโดตอบไปเช่นนั้นไลออนมาร์กเลยตอบกลับมาว่า หยุดเยินยอซะ ยิ่งไปกว่านั้นข้ามีเรื่องจะถามอยู่เรื่องนึงแหละ แล้วเกโดก็เลยตอบกลับไปอีกว่าเรื่องอะไรก็ย่อมได้ แล้วไลออนมาร์กก็เลยถามมาว่าทำไมเจ้าถึงไม่ใช้ skill ล่ะ พอโดนถามมาแบบนั้นเกโดเลยตอบว่า เป็นที่รู้กันครับ นั่นก็เพราะว่าท่านไม่แสดงรูปลักษณ์ดังเดิมออกมายังไงล่ะครับ พอเกโดตอบคำถามอย่างลูกผู้ชาย ไลออนมาร์กก็ได้หัวเราะและพูดว่า ฮือฮือฮ่าฮ่าเจ้าหวังที่จะเอาชนะอย่างจริงจัง พร้อมทั้งบอกว่าข้าผู้นี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่งั้นเหรอ น่าสนุกดีนี่ แม้ข้าจะเผยร่างจริงออกมาไม่ได้ แต่ข้าจะแสดงฝีมือแบบจริงจังให้ดูก็แล้วกัน พวกเขาโต้ตอบกันด้วยบทสนทนาเช่นนั้น พร้อมกับลุกลับกันซ้ำไปซ้ำมา ผู้ชมทั่วไปก็คงจะไม่ได้ยิน แต่บรรลุจับใจความบทสนทนาพูดคุยตอบโต้ผ่านหูของเดียโบได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถึงริบรู้จะคิดว่าการที่เกลโดไม่ใช้ skill ถือเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันก็เถอะ แต่ไม่นึกเลยว่าจะเป็นเหตุผลน่ะนะ พอเมื่อได้สู้กับไลออนมาร์คผู้นั้นแล้วเกลโดก็ปรารถนาในชัยชนะโดยมีเงื่อนไขเดียวกันนั่นเอง ไลออนมาร์คไม่สิคาริออนเผยความสามารถในการสู้รบแบบดั้งเดิมด้วยกายร่างสัตว์เนื่องจากตอนนี้เป็นร่างชั่วคราวจึงเรียกว่าเติมความสามารถก็เรียกได้ยากเพราะเกลโดก็รู้เรื่องนั้นอยู่แล้วนั่นแหละเขาจึงสู้ด้วยร่างกายอย่างเดียวโดยที่ตัวเองไม่ใช้ unique skill ผู้ปกปักผู้พิทักษ์และผู้อิ่มเอมผู้ชิมสิ่งเลิศรสเดิมทีแล้วคาริออนคงมีเหตุผลว่าไม่อยากจะเอาจริงให้เห็นท่ามกลางสาธารณกำนันที่รายล้อมไปด้วยเช่นนี้ เพราะในข้อความของบุคคลที่ไม่ได้เอ่ยนามผู้หนึ่งก็พูดเรื่องแบบนั้นเหมือนกันเนอะดูท่าว่าคาริออนจะเห็นด้วยกันกับเรื่องนั้นเลยไม่คิดจะเอาจริงเพื่อไม่ให้เรื่องตัวตนที่แท้จริงของตัวเองความแตกแต่กระนั้นคาริออนก็แข็งแกร่งความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าจิตวิญญาณชั้นสูงไม่ต้องพูดถึงพวกอสูรหรือมนุษย์มารที่ไหนๆเลยแม้คาริออนจะเป็นเช่นนั้นแต่ดูเหมือนว่าเขาเริ่มคิดที่จะเอาจริงขึ้นมาแล้วเล็กน้อย แล้วในตอนนั้นคาริออนเลยตะโกนว่าจะไปแล้วนะเจโดก็ตอบว่าได้ รังสีสีทองปรากฏขึ้นเพียงชั่วพริบตาหลอมรวมที่กำปั้นขวาของคาริออน สิ่งนั้นทิ้งภาพติดตาเอาไว้แล้วทะลุทะลวงแขนทั้งสองข้างของเกลโดอานุภาพมหาศาลแขนทั้งสองข้างของเกลโดถูกปัดออกราวกับระเบิดเผยให้เห็นร่างลำตัวอย่างชัดเจนแล้วกำปั้นขวาของคาริออนก็พุ่งไปยังเซเลนปีหนึ่งในจุดสำคัญที่เป็นอันตรายถึงชีวิตจากนั้น แรงกระแทกดังกล่าวซึ่งกลายเป็นพลังการทำลายล้างเชิงกายภาพที่วิ่งผ่านไปทั่วร่างกายของเกลโด เมื่อโดนท่านี้เข้าไปเต็มๆเกลโดก็ได้แต่ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างลูกผู้ชายแล้วเขาเลยพูดว่าช่างยอดเยี่ยมดูท่าว่าข้าผู้นี้จะคงมาได้เท่านี้แหละครับ ทันทีที่กล่าวเช่นนั้นเกลโดก็โซเซไปหนึ่งก้าวทว่าเขาก็พยายามออกจากสนามอย่างโงนเงียนโดยที่เขาไม่ทรุดลง เดียโบเข้าไปช่วยเกลโดที่อยู่ในสภาพนั้นและส่งสายตาให้โซกะ และโซกะก็ได้ประกาศผลแพ้ชนะ ตัดสินแพ้ชนะแล้วผู้เข้าแข่งขันไลออนมาร์คชนะค่ะเสียงโห่ร้องยินดีดังสนั่นและเสียงปรบมือเจียวจ้าวดังอัศนีบาทลั่นการประลองของทั้งสองคนได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลาม และในตอนนั้นไลออนมาร์คก็ได้พูดกับเกลโดว่ามันคือวิชาที่เรียกว่าหมัดราชสีห์คำรามจะภาคภูมิใจก็ได้นะเกลโดเพราะว่าเจ้ารับหนึ่งในเคล็ดวิชาลับของข้าผู้นี้ไปแล้วไม่ใช่แค่รักษาชีวิตของตัวเองได้แต่ยังลุกขึ้นมาเดินได้อีก เกลโดที่ได้รับคำชมเช่นนั้นเขาเลยพูดว่าฮึ่มข้าอยากจะลองสู้กับท่านจริงๆจังๆดูสักวันครับ ไลออนมาร์คที่ได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่าข้าเองก็เหมือนกันไม่ได้ชกต่อยสนุกๆแบบนั้นมานานแล้วล่ะ เกลโดและคาเลออนสบสายตาแสดงความเคารพซึ่งกันและกันดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างยอมรับกันและจิตใจสื่อถึงกันด้วย ทั้งสองคนไม่คิดว่านี่จะเป็นผลชี้ขาดแน่นอนว่าหากต่างฝ่ายต่างใช้ skill อย่างจริงจังแล้วก็ทิศทางของผลแพ้ชนะก็คงจะต้องต่างออกไปอีกทว่าผู้ที่ชนะในครั้งนี้คือคาเลออนส่วนเกลโดก็แพ้ราบคาบไปเสียแล้วแต่กระนั้นริมุรุก็ตั้งใจว่าจะชื่นชมเกลโดว่าทำได้ดีแล้วเสียงโห่ร้องยินดีที่ดังสนั่นเช่นนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะนั่นคือการประลองที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ตัวริมุรุจึงปรบมือเช่นเดียวกันกับทุกคนและมองตามเกลโดผู้ลงจากเวทีเนื่องจากการแข่งขันนัดที่สี่ได้จบลงแล้วก็ได้เวลาพักผ่อนสักครู่หนึ่งพอเวลาขั้นเวลาในช่วงเที่ยงวันแล้ว ตั้งแต่ช่วงบ่ายก็จะจัดศึกประลองรอบสองแม้ผู้ชนะจากศึกประลองรอบแรกจะสู้กันเองก็ตามแต่สภาพก็ยังหลงเหลือความเหน็ดเหนื่อยอาจทำให้พลิกผันการประลองได้เนื่องจากผู้เข้าแข่งขันได้รับ potion พวกบาดแผลทางกายจึงฟื้นฟูได้อย่างสมบูรณ์ทว่าปริมาณพลังงานจะเหลือเท่าไหร่นั้นไม่ได้ตัดสินเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกท่ามกลางความตื่นเต้นจากการประลองช่วงเช้ายังไม่ได้เลือนหายไปนั้นวันนี้การประลองนัดที่ห้าจะเริ่มต้นขึ้นแล้วณกลางเวทีผู้กล้ามาซาโยคิและโกซูรุ กำลังเผชิญหน้ากันเดิมพันด้วยการเข้ารอบชิงชนะเลิศเอาล่ะสิ่งที่น่าจับตามองในศึกนี้ก็คือความสามารถของผู้กล้ามาซาโยคิจะเป็นของจริงหรือไม่ถึงดวงตาของริมุรุจะมองเห็นว่ามาซาโยคินั้นสั่นๆเบาๆก็เถอะแต่นั่นก็คงเป็นการสั่นสู้ใช่ไหมพอดูดีๆแล้วเหงื่อที่ไหลตามก้านคอก็เยอะมากเลยซะด้วย มาซาโยคิมีความแข็งแกร่งเหมือนกับกอบตาจริงๆหรือแต่แล้วเชียวยังไงยังไงริมุรุก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรอกเมื่อริมุรุกำลังสังเกตการโกโซรุที่คว้าไม้เข้ามาอยู่ในมือก็เอ่ยขึ้นว่า ผู้กล้ามาซาโยคิที่หาเรื่องทะเลาะวิวาทกับฝ่าบาทริมุรุน่ะคือเจ้าสินะ การที่ไม่รู้จักเจียมตัวช่างน่าเวทนาเสียจริงเจ้าว่าไหมเนื้อความดังกล่าวเป็นการยั่วยุมาซาโยคิแต่ว่ามาซาโยคิกลับยกยิ้มมุมปาก ถ้าพูดในแง่ร้ายคือเบ๊ปากฟังถ้อยคำนั้นแบบผ่านๆแล้วยื่นมือไปยังโซกะ โซกะก็ตอบรับความต้องการนั้นโดยยื่นไมค์ไปให้มาซาโยคิแล้วมาซาโยคิก็เลยพูดว่าฮึการต่อสู้ของนายมันยอดเยี่ยมมากแล้วโกโซรุเลยตอบว่าก็ก็ใช่น่ะสิ ริมุรุที่เห็นเช่นนั้นก็เลยคิดว่า มาซาโยคิไม่หลงกับคำพูดยั่วยุของโกโซรุแต่กลับชมการต่อสู้งั้นเหรอ แล้วเขาก็พลางคิดอีกว่ามาซาโยคิเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่เขาคิดเสียอีก แล้วในตอนนั้นมาซาโยคิเลยพูดว่าแต่ว่าแค่นั้นมันก็น่าเสียดายนะ พอได้ยินเช่นนั้นโกโซรุเลยถามกลับไปว่าน่าเสียดายเหรอจะบอกว่ามีอะไรที่น่าเสียดายกันแน่ มาซาโยคิไม่มีวี่แววจะเริ่มการต่อสู้แต่กลับพูดจาพาทีกับโกโซรุแล้วริมุรุที่เห็นเช่นนั้นก็คิดว่าเขาตั้งใจที่จะพูดอะไรออกมากันนะ แล้วในตอนนั้นมาซายุคิก็ได้พูดว่าถ้านายอยู่ในสภาพที่พร้อมเต็มที่แล้วก็ผมจะเอาจริงด้วยก็ได้นะ แต่ว่านายในตอนนี้ได้ใช้พลังส่วนใหญ่ไปกับการต่อสู้เมื่อกี้จนหมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องนั้นช่างน่าเสียดายเหลือเกินนะ ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นเขาก็นึกว่าไม่นึกเลยว่ามาซาโยคิจะประกาศว่าตัวเองไม่ได้ต่อสู้อย่างจริงจังมาตั้งแต่ก่อนสู้ถึงเขาจะพูดเช่นนั้นด้วยท่าทีจริงจังก็เถอะแต่เรื่องนั้นน่ะจะเป็นแค่ข้ออ้างไม่ใช่หรือ และในตอนนั้นโกโซรุเลยพูดว่าอะอะไร เขายังพูดไม่จบเลยมาซาโยคิเลยพูดแทรกมาว่าเปล่านี่อะไรกันผมก็แค่คิดว่าถ้าได้สู้กับนายในตอนนี้แล้วถึงจะชนะไปก็ไม่ได้รู้สึกดีใจหรอก แล้วโกโซรุก็เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่มาซาโยคิก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาพูด เท่าที่ฟังมานายได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าแห่งเขาวงกตที่จอมมารริมุรุจัดเตรียมไว้สินะได้ยินมาว่านายไม่ชอบเรื่องนั้นก็เลยมาตั้งเป้าหมายที่จะเป็นจตุรเทพราชันน่ะ พอได้ยินเช่นนั้นโกโซรุเลยพูดว่าบ้านาตำแหน่งเจ้าแห่งดันเจียนชั้นที่ห้าสิบที่เมเซรุกับข้าได้รับการนำเสนอมานั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่มีเกียรติแน่นอนอยู่แล้วล่ะน่าแต่ถึงอย่างนั้นพวกข้าก็แค่อยากจะลองตั้งเป้าหมายสูงๆไว้ขึ้นมาเท่านั้นเอง พอได้ยินโกโซรุพูดเช่นนั้นมาซายุคิเลยพูดอีกว่าเป็นงั้นหรอกเหรอแต่ว่าช่างน่าเสียดายที่ตาของผมไม่ว่าจะมองยังไงก็ไม่คิดว่าผู้ที่ชื่อว่าเกลโดเมื่อครู่นี้ต่างหากที่มีความแข็งแกร่งที่เหมาะสมกับจตุรเทพราชันน่ะ เมื่อโกโซรุได้ยินเช่นนั้นก็ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มโมโหขึ้นมาแล้วหลังจากที่ชมคู่ต่อสู้ก็ดูหมิ่นต่อมาซาโยคิกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่นะ แล้วในตอนนั้นมาซาโยคิก็เลยพูดอีกว่าถ้าจะสู้กับนายในตอนนี้ผมก็คงจะชนะล่ะนะแต่ว่าถ้าสู้กับนายตอนที่มีพลังเต็มเปี่ยมแล้วก็ จะไม่รู้ทิศทางของผลแพ้ชนะถ้าได้สู้ในเขาวงกตซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่นายได้เปรียบมันก็จะยิ่งไปกว่านั้นอีก ผมคิดว่าการที่จะชี้ชะตากับนายในที่นี่ตอนนี้มันน่าเสียดายมากๆเลยล่ะโกโซรุก็ได้แต่หืออย่างเดียวหือ แล้วริมุรุก็คิดว่าเฮ้ยเฮ้ยถึงฉันจะไม่คิดว่าจะไม่มีทางก็เถอะแต่มาซาโยคิไม่คิดจะสู้ แล้วมาซาโยคิเลยพูดอีกว่าผมก็ตั้งใจว่าจะไปท้าทายดันเจียนของที่นี่เหมือนกัน เรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการต่อสู้ระหว่างจอมารหรอกนะเอายังไงดีล่ะเรื่องการประลองไว้ในตอนนั้นนายค่อยมาสกัดผมในสภาพที่พร้อมเต็มที่ดีไหมล่ะ พอได้ยินเช่นนี้ริมุรุก็ได้ข้อสรุปว่าไม่ผิดแน่ถึงมาซาโยคิจะแสดงท่าทีสบายๆก็เถอะแต่ริมุรุก็เห็นได้ว่าเขาก็กำลังกลัวโกโซรุที่เป็นคู่ต่อสู้อยู่นะ ไม่แน่ว่ามาซาโยคิอาจจะกำลังพูดจาหวานล้อมให้โกโซรุเพียงแค่ลมปากอยู่ก็ได้ถึงริมุรุจะสั่งให้กอบตาและเกลโดทดสอบความสามารถของมาซาโยคิก็เถอะแต่โกโซรุไม่รู้เรื่องนั้นเพราะฉะนั้นอาจเป็นไปได้ว่า ริมุรุยังคิดไม่จบเลยโกโซรุเลยพูดว่า กะกะฮ่าฮ่าฮ่าความเด็ดเดี่ยวนั่นช่างน่าประทับใจเสียจริงตัวข้าในตอนนี้ไม่มีกำลังเหลือพอตามที่เจ้าเข้าใจนั่นแหละ เพราะข้าก็เอาชนะการดวลกับเมเซรุได้อย่างเฉียดฉิวเลยนะ ก็ดีข้าจะเชื่อคำพูดของเจ้าแล้วไปรอที่เขาวังกตก็แล้วกัน พอโกโซรุพูดจบริมุรุก็คิดว่า ฮะจริงๆด้วยเหรอ ไอโกโซรุก็ดันรับข้อเสนอของมาซาโยคิไปเสียได้แล้วเขาก็แสดงรอยยิ้มประหนึ่งคลายข้อสงสัยแล้วเริ่มจับมือกับมาซาโยคิเมื่อเห็นดังนั้นเหล่าผู้ชมก็ตื่นเต้นอย่างยิ่ง ทั้งที่ปกติน่าจะเป็นคำตะโกนด่าลอยมาถึงคนที่เดินออกจากเวทีโดยที่ไม่ได้ต่อสู้แท้ๆแต่ในท้ายที่สุดเขากลับได้รับคำสรรเสริญและเสียงปรบมือเพราะอะไรก็ไม่รู้อย่างเช่นเสียงชื่นชมในความใจกว้างของมาซาโยคิและเสียงชมเชยโกโซรุผู้เข้าใจเรื่องนั้น เสียงเชียร์อันน่าพิศวงเช่นนั้นดังสนั่นไปทั่วทั้งโคลอเซียมแล้วริมุรุเขาก็คิดว่าไม่เข้าใจเลยวุ้ยไม่เข้าใจความหมายเลยจริงๆ ในทั้งที่ไม่รู้ว่าจะดูยังไงก็เป็นการวางก้ามแท้ๆแต่ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับการจดจำจากผู้ชมว่าเป็นการกระทำที่ยอดเยี่ยม การแล้วเชียวคนจะมองว่ามาซาโยคิมีพรสวรรค์บางอย่างไม่สิเดี๋ยวสิหากคิดเช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้แม้กระทั่งตัวเขาก็โดนหลอกไม่แน่ว่าอาจจะเป็นทักษะการแสดงทั้งหมดเลยหรือเปล่าเขาระหวาดระแวงสายตาของริมุรุแล้วหลีกเลี่ยงที่จะต่อสู้กับโกโซรุเพื่อปิดบังพลังของเขาไว้หากเป็นอย่างที่ว่าโดยคร่าวๆก็สมเหตุสมผลงั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นความประมาทก็คือสิ่งต้องห้ามอย่างที่คิดไว้แฮะ เนื่องจากมาซาโยคิรอดพ้นมาจากการแข่งขันในรอบนี้ได้ที่เหลือจึงเป็นแค่รอบรองชนะเลิศเท่านั้น เพราะการแข่งขันรอบถัดไปก็คือกอปตาและคาริออน ไม่สิไลออนมาร์คซะด้วยถึงจะไม่จำเป็นต้องคิดเลยว่าฝ่ายไหนจะชนะเมื่อคู่ต่อสู้เป็นอดีตจอมมารเด็กหนุ่มผู้อ้างตนว่าเป็นผู้กล้าจะสู้ได้ถึงไหนกันนะอืมพอคิดแบบนั้นแล้วการดำเนินเรื่องแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันแฮะริมุรุก็ปลอบตัวเองเช่นนั้นในขณะที่มองตามมาซาโยคิผู้ลงจากเวทีไปพร้อมๆกับได้รับเสียงโห่ร้องยินดีได้แล้วการประลองในรอบที่ห้าผู้ชนะก็คือมาซาโยคิ แล้วก็ศึกตัดสินวันสุดท้ายของวันนี้การแข่งขันระหว่างกอปตาและไลออนมาร์คแม้จะไม่จำเป็นต้องดูผลการแข่งขันนัดนี้ก็ตามแต่เพราะอย่างนั้นนั่นแหละริมุรุจึงตั้งใจจะเชียร์กอปตาถึงริมุรุจะพูดว่าถ้าชนะเลิศจะให้คันเบ็ดคันใหม่ก็เถอะแต่นั่นก็เป็นผลงานที่ริมุรุเกียร์สร้างขึ้นมาเป็นระบบรุ่นใหม่ที่พัฒนาระบบลอกและสร้างขึ้นมาเพื่อชิงชัยกับกอปตาผู้มีจำนวนครั้งที่แพ้มากกว่าชนะ มันเป็นสิ่งที่จะให้กันไม่ได้ง่ายๆขนาดนั้นเพราะสิ่งนี้คือตัวชี้ชะตาตัดสินเกมแม้ตัวคันเบ็ดจะสามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างง่ายดายก็ตาม เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นกอปตาจึงมีความตั้งใจขึ้นมา ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับริมุรุอย่างน้อยเขาก็คิดว่าจะเชียร์กอบตาสักหน่อย ก็เพราะว่าเนอะถึงอย่างไรผู้ชนะก็คือไลออนหมาคาริออนยังไงล่ะ เพราะที่คาริออนมาอยู่จนถึงจุดนี้เขาก็คงหวังที่จะเป็นผู้ชนะเลิศเหมือนกันถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็พอเขาสู้กับเกลโดจนถึงขั้นพอใจเขาก็คงรีบๆสละสิทธิ์ไปแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นความหวั่นวิตกของริมุรุก็หายไป ความหวั่นวิตกกล่าวคือประเด็นของมาซายุคิคาริออนเป็นคู่ต่อสู้ที่ประจวบเหมาะกับการทดสอบพลังของมาซายุคิถึงแม้ริมุรุจะคิดว่าไม่สามารถพึ่งพาลูกน้องของเมริมได้ก็เถอะแต่พอเป็นแบบนี้แล้วก็คงไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องนั้นหรอก ดูเหมือนว่าริมุรุจะระแวงจนเกินไปว่าเพราะคาริออนอารมณ์แปรปรวนเขาอาจจะสละสิทธิ์เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อารมณ์ประมาณว่า ใจร้อนไปก็ขาดทุนเนื่องจากเกลโดกับคาริออนไม่ได้ล้มทั้งคู่ความกังวลของริมุรุจึงหายไป ริมุรุเลยคิดว่าที่เหลือก็แค่ฝากให้คาริออนจัดการให้จบๆไปซะก็ได้ แต่ว่ากอบตาก็มีความมุ่งมั่นลุกโชนราวกับว่าอ่านความคิดของริมุรุออกช่างเป็นพวกขวงโลกซะจริงนะแต่ทั้งที่ในตอนที่คาดหวังกลับไม่ได้พยายามแท้ๆไม่สิไม่ได้การแห หลังจากที่เขาบ่นแบบนั้นในใจเขาก็ได้ตั้งสติกลับมาใหม่ว่าเขาต้องคอยเชียร์กอบตาอย่างตั้งใจแล้วไม่ว่าอย่างไรคาริออนก็ต้องชนะแต่ว่าจะหัวเราะให้ความพยายามของกอบตาไม่ได้ ริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วเบนสายตาไปทางกอบตาจากนั้นกอบตาก็อัญเชิญลังก้าออกมาตั้งแต่แรกแล้วก็ขี่หลังลังก้าอยู่แล้วริมุรุที่เห็นเช่นนั้นเลยคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยพึ่งพาลังก้าอีกแล้วไม่ใช่หรือไงดูเหมือนว่าการที่กอบตามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมจะเป็นเพราะว่าตั้งใจจะให้ลังก้าต่อสู้สินะเนื่องจากไม่ผิดกติกาจึงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพถ้ากอบตาตั้งใจที่จะเอาชนะแล้วก็การที่เขาทำเช่นนั้นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว จากการพิจารณาของริมุรุนั้นลังก้าแข็งแกร่งกว่าเกลโดเสียอีกถ้าเกิดว่าคาริออนเอาจริงก็เป็นอีกเรื่องแต่ถ้าลังก้าต่อสู้ไปทั้งสภาพนี้ก็เพียงพอที่จะมองเห็นชัยชนะแล้วนั่นเอง ระหว่างที่เขาคิดเช่นนั้นเขาก็ได้เอะใจขึ้นมาว่าฮึเอ๊ะถ้าเป็นแบบนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะไม่สิมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นทางนั้นใช่ไหม สมมุติใช่แล้วถ้าสมมุติว่ากอบตาชนะแล้วก็ ริมุรุก็ตั้งใจจะให้กอบตาดึงเอาอาวุธที่แท้จริงของมาซายุคิออกมาให้ได้ยังไงล่ะเรื่องนั้นจะเป็นไปตามแผนตั้งแต่แรกเริ่มงั้นเหรอถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะก็ไม่มีปัญหาสินะถึงริมุรุจะค่อนข้างกังวลว่าที่ฝากให้กอบตาจัดการก็เถอะแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิดแล้วนะริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วส่งเสียงเชียร์กอบตาการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วกอบตาเลยพูดกับคาริออนว่าตัวข้าในตอนนี้ต่างออกไปแล้วนะครับ เมื่อได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็รู้สึกว่าอยากจะพูดตบมุกขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นสภาพเมื่อกี้นี้มันอะไรกันเล่า แล้วคาริออนในตอนนั้นเลยพูดว่าอย่าทำให้ข้าขำเลยนะไอ้เปียกข้าน่ะไม่พูดอะไรแย่ๆหรอกเลยรีบยอมสละสิทธิ์ซะ ตัวก๊อปตาในตอนนี้ต่อสู้เพื่อที่จะได้คันเบ็ดคันใหม่ส่วนลังก้าก็ต่อสู้เพื่อจะได้รับคำชมจากริมุรุจึงทำให้ทั้งสองตนมีความตั้งใจที่จะชนะเลิศนั่นเอง แล้วก๊อปตาเลยพูดกับลังก้าว่า คุณลังก้าขอความกรุณาด้วยนะครับ แล้วลังก้าเลยพูดว่าอืมเข้าใจแล้ว พวกก๊อปตาปัดข้อเสนอของคาริออนแล้วเปิดฉากก่อนการเคลื่อนไหวนั้นไร้ซึ่งความลังเลราวกับว่าปรึกษากันมาในช่วงที่พักเที่ยงแล้วจริงจังพวกเขามุ่งหวังชัยชนะอย่างจริงจังถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะและในตอนนั้นคาริออนก็ได้ใช้ท่าไม้ตายของเขา อุ้มพยัคฆ์เล็บอินทรีกรงเล็บดุจดังคมดาบงอกเงยออกมาจากปลายนิ้วเท้าของคาริออนแล้วเขาก็กระโดดหมุนตัวเตะราวกับพายุจู่โจมลังก้ากับก๊อปตาเล็บอันคมกริบยาวจนไม่สามารถอ่านระยะได้ต่อให้หลบได้ก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับคลื่นสูญอากาศมาจากปลายเล็บตัดสะบั้นเป้าหมายที่อยู่บนเส้นทางการฟันสำหรับคาริออนมันก็คงเป็นวิชาที่มีไว้ใช้เล่นๆแต่สำหรับก๊อปตาถือว่ามองเห็นความตายขึ้นมาลางๆเลยไม่ใช่หรือ ในตอนนั้นก๊อปตาเลยตะโกนขึ้นมาว่าเว้ยแล้วถลายตกจากตัวของลังก้าเสียแล้วเดี๋ยวริมุรุก็คิดว่านึกแล้วเชียวมันออกจะฝืนเกินไปหน่อยสินะก๊อปตาคานที่อยู่ในสภาพที่ดูไม่ได้พยายามหนีจากนิสัยทัศน์ของคาริออนแต่ว่าไม่มีใครสมควรที่จะหัวเราะเรื่องนั้นหรอกถึงจะมีผู้ชมที่กำลังหัวเราะอย่างสะใจอยู่ก็เถอะแต่เรื่องพันนั้นเป็นเพราะว่าไม่รู้จักความน่ากลัวของคาริออนถึงได้หัวเราะออกมายังไงล่ะแค่เรื่องที่ก๊อปตามีความกล้าที่จะเผชิญหน้าท้าทายกับเขาตรงๆก็ควรค่าแก่การสรรเสริญในความกล้าหาญของก๊อปตาแล้วคาริออนปล่อยตัวก๊อปตาที่อยู่ในสภาพนั้นไม่สิเขาต้องปล่อยไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่างหาก แล้วลังก้าก็ตัวเบาลงเพราะก๊อปตาลงไปแล้วเขาแยกเขี้ยวใส่คาริออนขนาดของลังก้าในตอนนี้และราวสุนัขตัวใหญ่แต่กระนั้นเขี้ยวเล็บของเขาก็แหลมคมเหลือหลายแล้วในตอนนั้นคาริออนก็ได้กระเดดลิ้นพูดว่าเชื่อ ในตอนนั้นคาริออนสลายแขนข้างซ้ายรับเขี้ยวของลังก้าจากนั้นเขาก็ทุ่มตัวลังก้าลงไปกับพื้นทั้งอย่างนั้นทว่าลังก้าก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันเขากลิ้งตัวขุกๆอย่างคล่องตัวแล้วทืบพื้นทิ้งระยะห่างแล้วก็ได้มีเสียงแล้วก็ได้มีเสียงจากผู้ชมว่าโอ้โหสุดยอดเลยหมาป่าตัวนั้นเออแบล็กกาโลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดแม้จะเป็นตัวตนชั้นสูงแต่ก็เป็น rank C ไม่ใช่เหรอ อสูรที่ท่านไกลเอ่ยถึงงั้นหรือแต่ว่านั่นเป็นแบล็กกาโลจริงๆหรือ เหล่าผู้ชมเริ่มฮือฮากันขึ้นมาราวกับว่าชื่นชมการเคลื่อนไหวของลังก้าในหมู่พวกเขาดูท่าทางจะมีคนรอบรู้อยู่ด้วยจึงมีการคาดการณ์เกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของลังก้าแล้วริบรูก็ได้ตอบคำถามนั้นในใจว่าครับตัวตนที่แท้จริงของเขาก็คือเทมเพสตาฮูปหมาป่าดาราวายุดำครับเป็นอสูรหายากที่ไม่อาจพบเห็นได้ในที่ไหนๆยังไงล่ะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า